สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของเลขปริศนาดังนครสวรรค์นะครับคนไทบ้านแล้วก็ลือลั่นสนั่นเมืองชุด3ตัวเน้นนะครับ ก็ยังแถมท้ายด้วยเลขประจำวันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอาละครับเรื่องราวแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของหวยคนไทบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็ออกมาหลายชุดเหมือนกันนะครับแอดมินก็ตามไม่ทันเลยนะครับเพราะว่า หวยคนไทบ้านนะครับ ก็ว่ากันว่ามีปลอมเยอะเลยนะครับออกมากัน3 4ชุดนะครับในแต่ละงวดนะครับ อย่างงวดที่แล้วนี้ก็ มีบอกว่ามีชุดหนึ่งนะที่เข้า72นะแต่ไม่รู้เข้าจริงหรือเปล่านะเพราะแอดมินก็ไม่เห็นนะครับ วันนี้ให้563มานะครับ เอาละครับมาต่อกันที่ หวย ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับลือลั่นสนั่นเมืองก็ให้ชุด3ตัวเน้นมาแล้วนะครับ ก็เป็น46 66แล้วก็86นะครับอันนี้คือชุด3ตัวเน้นนะครับ ส่วนชุด6ตัวเน้นนะครับงวดที่แล้วเข้านะครับ เข้า27นะครับตัวกลับนะครับแล้วก็มี83นะครับ83นี่อยู่ในชุด16ตัวนะครับ วันนี้ให้42 52 43 53 46 56นะครับ เป็นชุด6ตัวนะครับ ก็ เข้าบ่อยอยู่นะครับสำหรับชุด6ตัวนะครับ ถ้าจากการวิเคราะห์ของแอดมินนะครับก็จะเห็นได้ว่า46เนี่ย นะครับ เป็นตัวเดียวนะที่มีอยู่ในชุด16ตัวนะที่มาชุด3ตัวตัดนะครับอีก2ตัว66กับ86นี่ไม่มีนะ แต่ว่าชุด6ตัวนี่คือตรงนะเลขมาตรงก็คือ42 43 46 52 53 56อันนี้คือตรงนะครับ อันนี้คือแอดมินวิเคราะห์ให้เพิ่มเติมนะครับสำหรับเรือรั่นสนั่นเมืองนะครับ แม่ตะเคียนทองนะครับปริศนาดังนะครับที่หลายๆท่านตามอยู่นะครับเพราะว่า ดูดีๆมีโชคตลอดนะครับดูดีๆมีโชคตลอดนะครับรวยบนรวยล่างตลอดเลยนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2564นะครับปริศนาว่าเอาไว้ว่า หงส์กับเต่า3ตัวขึ้นบนนะครับหงส์กับเต่า3ตัวขึ้นบนนะครับ ตีความว่าไงนะครับ ตรงนี้ดูดีๆนะครับ ถ้าตีดีๆเข้าตลอดนะครับหงส์ส่วนใหญ่ที่แอดมินเคยตีมาก็คือ6กับ5นะครับ หงส์นะครับคือหงส์นี่จะใช้6หรือใช้5นะครับ ส่วนเต่าเราก็ตีเป็น4นะส่วนใหญ่ตีเป็น4นะครับ ส่วนใหญ่เต่าจะตีเป็น4นะครับหรือว่าใครมีตำรา เป็นเลขอื่นนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ในส่วนใหญ่ของแอดมินคือตีเต่านี้เป็น4นะครับส่วน3ก็คือ3นะ ให้3ตรงๆไปเลยนะครับ ก็ไม่น่าที่จะต้องมาตีอะไรมากมายเนาะ เต่า3หรือว่า4 3ตัว <laughs> ก็ เต่า3 4 3ตัวอย่างนี้เหรอครับไม่ก็ไม่น่านะ6 4 4อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับอ้าวตีเป็น5 4 3นะครับกับ6 4 3นะครับ นะส่วนใครจะตีเป็น6 4 4ก็แล้วแต่นะครับ6 4 4เพราะว่าเต่า3ตัว4 3ตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับอ่ะส่วนข้างล่างนะครับนก6หัว2ลงล่างนะครับ นก6หัว2ลงล่างนกนี่นะครับหลายๆท่านตีชอบตีเป็น6แต่บางท่านก็บอก1นะเป็น1นะครับ นก6หัวนกมี6หัว นะครับอาจจะเป็น6 6 2นะครับ1 6 2นะครับ ตรงนี้ก็ ลองดูแล้วกันนะครับนก6หัว2ตัว นก6หัว2ตัว ลงล่างนก6หัว2ลงล่างนะครับแต่ที่เขาขีดเน้นให้ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือนกเราก็2นะครับหงกับเต่า3นะครับเต่า3เต่า3เต่า3 4 3 6 4 3นะครับ ส่วนนก6หัว2ลงล่างแอดมินก็มองว่ามองได้เป็นทั้ง16 12 62 66นะครับ ตัวนี้ตียากนิดหนึ่งนะวันนี้มัน ปริศนามันค่อนข้างที่จะเป็น คือให้ตีหลายทางนะครับวันนี้ นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับใครชอบชุดไหนอย่างไรนะครับ ไปดูกันที่ถอดรหัสนะครับในตัวเลขนะครับ456นะแว็บแรกเลยนะครับ456อันนี้คือมองแว็บแรกนะครับ456ดูดีๆก็จะเป็น4 3นะ2ตัว4 3นะครับ2ตัว4 3 4 6เนี่ยมองได้เลยนะครับ4 3 4 6 4 5อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย4 5 3นะครับก็คือตามก็จะไปตรงกับปริศนาข้างบนนะครับ4 5 3เพราะว่า ปริศนาข้างบนให้5 4 3นะครับ ตรงนี้มองได้2ลักษณะนะครับ21นะนี่ครับ21หรือ24นะครับ หรือ อาจจะ4ตัวเดียวเลยนะ เนี่ยครับอาจจะ4ตัวเดียวถ้า4ตัวเดียวอาจจะจับเป็น4 4 6ก็ได้นะ ใครชอบเบิ้ล4 4 6 4 2 6เนาะมองได้นะครับ ส่วนตัวนี้อาจจะมองเป็น60ก็ได้นะครับ60 68นะครับ 60 68 หรืออาจจะมองเป็น 18 ก็ยังได้นะครับ เนี่ยครับอาจจะมองเป็น 18 ยังได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบ ใครเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับดูดีๆนะครับ แอดมินลองจับชุดดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ543 536 446 428 456 326 426 662นะครับแอบชอบ662นะงวดนี้นะครับ43 45 24 21 18 68 56 36 46 53 60 66นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ ใครชอบชุดไหนก็ลองตัดเล่นดูนะครับไม่ต้องตามแอดมินทั้งหมดนะครับแอดมินก็แค่เห็นเป็นตัวไหนแอดมินก็ลงให้นะครับถ้าเพื่อนๆโดนใจชุดไหนตรงใจกันนะครับก็ตัดไป นะครับ เอาละครับช่วงท้ายแอดมิน พาไปดูเลขประจำวันนะครับมีเพื่อนๆถามมานะแอดมินก็ จัดให้นำเสนอให้นะครับ เลขกำลังวันวันจันทร์นะครับก็จะเป็น 291 465 70 นะครับ ใครชอบชุดแบบไหน260ไหม967ไหม465ไหมนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับหรือว่าจะ150นะครับ เลขประจำวัน เด่นสุดก็คือ6นะครับเด่นสุดคือ6เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับสุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณที่มารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ